ไอ้เจ้าเป็นหยัง
บ่เข้าใจ อ้ายเป็นหยัง
ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง แร็ปอีสานมาอีกแล้วครับผมพี่น้องอุ้ยตาขวบก็ห่างหายไปโดนเติบมารอบนี้มันเหงา มันยังไม่ดีเลยไผก็ได้ก็ยังว่าอุ้ยบอกเลย ก็เหงามาเกือบเป็นปีเป็นจังซี่แล้วมันบ่ดีปานใดอยากมีไผจากคนไว้ห่วงใย กะจีบไปแน่ย้อนอ้อยบอกเป็นแม่นไผกะได้แต่ก็ยังบ่ทันเห็นท่านเทวดาส่งลงมาจากคนแน่ กะโสดกะเหงากะยังนั่งตอกเราผู้เดียวเกือบทุกวัน everyday ผ่านไปจากอีหยังโปรดเธอสักคนมาเคียงข้างได้บ่ไม่ต้องดีเลิศเลยแค่ขอยกับเจ้ากับพ่อกะเช็คอินให้เบิ่งแน่สิบอกอีแม่ไปขออยากให้ไปหมอปลาวานจังสิบ่มีบ
แม่หน้ามน่ลิโตนอายแน่มากินซอยแซกับอายได้บ่ ก็มีปัญหาทางด้านความหัก อายเลยอยากฝากหัวใจให้ดูแล
ก็อยากมีความฮักกับไผก็ได้ก็ได้ให้หัวใจมันฟ้าถิ่มความเหงา ก็อยากมีความฮักกับไผก็ได้ก็ได้บ่สนใจว่าเจ้าสิเป็นไผ ฮักหน่อยๆแต่ให้มันนานๆอีหล่าคนงามจะตัวอายได้บ่เว้าสั่นๆยังมานิสัยคือพอก็เป็นแบบนี้ตัวยังสิฮักอายบ่ติ่งลิงติ่งไว้ลิงติ่งลิงติ่งติ่งลิงติ่งไว้ลิงติ่งลิงติ่งลิงตกสั่งมันห่างสั้นติ่งติ่งกับมันเหงาอีหลีว่าได้มาเว้าเด็ดดิน Come on, let's get it on, everybody, rap up. DJ A A N Crazy. Put your motherfucking hands up. เหงาก็เหงาอีหลีมันบ่ดีว่าพี่บายหำเป็นตาสั่งเนาะความเหงาฮอดยามหนาวหัวใจอายสั่น อยู่นำกันเบิดคืนไอซิแลบให้ฟัง I wanna love you come on girl ตามนั้นขอลองอย่าลีลามากอดกันจนฉันรับรองเจ้าสิบ่เหงาความเหงานี่มันละเป็นตาสั่งเอาไปทิมให้แน่สิเป็นแนวใดสั่งมาจังหวะนี้มาเต่ากันยกมือให้เบิ่งแน่ผู้ใดสดมาเจอกัน
แม่หน้ามนลิโตนายแน่มากินซอยแซกับอายได้บ่ ก็มีปัญหาทางด้านความหัก อายเลยอยากฝากหัวใจให้ดูแล
ก็อยากมีความฮักกับไผก็ได้ก็ได้ให้หัวใจมันฟ้าถิ่มความเหงา ก็อยากมีความฮักกับไผก็ได้ก็ได้บ่สนใจว่าเจ้าสิเป็นไผ ฮักหน่อยๆแต่ให้มันนานๆอีหล่าคนงามจะตัวอายได้บ่เว้าสั่นๆให้มันนิสัยคือพอก็เป็นแบบนี้เจ้ายังสิฮักอายบ่ติ่งลิงติ่งไว้ลิงติ่งลิงติ่งติ่งลิงติ่งไว้ลิงติ่งลิงติ่งลิงตกสั่งมันห่างสั้นติ่งติ่งกับมันเหงาอีหลีว่าได้มาเว้าเด็ดดิน อันเป็นว่าแล้วความเหงามันบ่เข้าไปบอกไผได้พี่น้องเด้เสื้อบ่บ่ว่าแต่ผู้ชายเด้มันเป็นมันคนไหนว่าเอาเราขาวมาทางสุดอก คนโสดยามมันเย่
แม่นไผก็ได้ในช่วงเวลาแบบนี้ มันเหงาอีหลีคันแม่นขี้ตัวให้ตาย เลยเก็บมาร้องให้เป็นทำนองเพื่อให้ใครสักคนได้เข้าใจ สักคน
ก็อยากมีความฮักกับไผก็ได้ก็ได้ให้หัวใจมันฟ้าถึงความเหงา ก็อยากมีความฮักกับไผก็ได้ก็ได้บ่สนใจว่าเจ้าสิเป็นไผ ฮักหน่อยๆแต่ให้มันนานๆอีหล่าคนงามจะตัวอายได้บ่เว้าสั่นๆให้มันนิสัยคือพอก็เป็นแบบนี้เจ้ายังสิฮักอายบ่ติ่งลิงติ่งไว้ลิงติ่งลิงติ่งติ่งลิงติ่งไว้ลิงติ่งลิงติ่งลิงตกสั่งมันห่างสั้นติ่งติ่งกับมันเหงาอีหลีว่าได้มาเว้าเด็ดดิน เชื่อผมว่าแม่นไปเว้านั่นบ่ตัวหรอกบ่แม่นมาเว้าแค่ย่ำเว้าเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะกระเป๋าโดนขโมยไปค่ะ
อะไรครับ อ๋อเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเฮียให้ลูกน้องเฮียจัดการให้แบ็คตามให้น้องเขาหน่อย เฮ้ยมึงนี่เอง ไม่เป็นไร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 ไม่ต้องตกใจเลยเฮียให้ลูกน้องเฮียไปจัดการให้ละ
พร้อมเลย
อ่ะได้ไหมแม็กเอ้ยมึงเก่งว่ะมึงเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอ่ะเนี่ยสำรวจสำรวจดูในกระเป๋าก่อนดูในกระเป๋าก่อนมีของครบไหม
Multiple gunshots to the block, the fun stops. Snitches was calling cops, people shot, nobody
ติงลิงติงติงลิงติงว่าลิงติงลิงติงลิงตกสั่งมันหางสั่นติงลิงก็มันเหงาอีหลีว่าได้มาเบาเด็ดลิน หัวเว้ย